เมื่อช่วงสายของวันที่ 12 มิถุนายน 2566 นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายอภิชาติโพธนอม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร และนายจักรีเชื้อบ้านเกาะหัวหน้าฝ่ายสาธารณภัยและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่ดูการขุดลอกคลองกระทุ่มแบนเพื่อเปิดทางระบายน้ำ โดยใช้โป๊ะเรือขุดลอกคลองลำใหญ่เข้าจัดการสิ่งกีดขวางทางน้ำทั้งกอไผ่ต้นไม้วัชพืช สันดอนดิน เพื่อเปิดคลองกระทุ่มแบนให้โล่งกว้างและลึกมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการรับน้ำและการระบายน้ำค่ะ นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า การขุดลอกคลองครั้งนี้เนื่องจากประชาชนได้ประสานไปยังเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อ เพราะพบว่าคลองกระทุ่มแบนมีความตื้นเขินน้ำไหลไม่สะดวก และมีปัญหาน้ำดำและมีสภาพที่แย่ เวลาฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันก็ทำให้บ้านเรือนริมคลองมีน้ำท่วมขังเนื่องจากการระบายน้ำไม่ดี ทางเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อจึงได้ประสานขอความอนุเคราะห์มายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ให้ช่วยขุดลอกคลองให้ ซึ่งตอนนี้ทำเสร็จไปแล้ว 1 ช่วง ระยะ 1,200 เมตร ตอนนี้เข้าสู่การทำงานช่วงที่ 2 ในระยะ 800 เมตร และเหลือการทำงานอีกราว 2,000 เมตร จึงจะครบระยะคลอง 4 กิโลเมตรค่ะ สำหรับคลองกระทุ่มแบนนั้นนับว่าเป็นคลองสายหลักของอำเภอกระทุ่มแบน เมื่อก่อนใช้ในการสัญจร แต่ปัจจุบันก็ใช้เพื่อรองรับและระบายน้ำเท่านั้น ซึ่งไม่ได้รับการขุดลอกมานานหลายปี ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครยังได้บอกอีกว่า อยากทำให้คลองนี้กลับมาใสสะอาด ให้เหมาะกับชื่อคลองกระทุ่มแบนค่ะ